นายแสงนากิ่งหัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัย เคยแค่ลองครับผมเคยเป็นเด็กวัดถ่ายกระโถนพระจะเห็นพวกขี้บุหรี่อะไรต่างๆอยู่ในกระโถนนะผมก็เลยไม่ชอบบุหรี่มาตั้งแต่นั้น เพื่อสุขภาพและอนาคตของลูกเราเมียเราที่จะได้ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับก็ควรจะ ลดละเลิกตั้งแต่ตั้งแต่บัดนี้ครับ ก็รู้สึก เป็นโครงการที่ดีนะครับถึงคนปฏิบัติจะปฏิบัติยากสักหน่อยนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้น
ผมนายสมโพธิสุขเรือง อยู่แผนกซ่อมบำรุงเป็นพนักงานฝ่ายซ่อมบำรุงครับพศ ห้าสิบถึงมารู้ว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พอรู้ก็ ก็ยังไม่ไปผ่าเพราะว่ายังไม่เป็นหนัก จนมาหนักปี ห้าหกมันไอแล้วก็เป็นเลือดออกมาเลย วันหนึ่งก็ตกประมาณซองหนึ่งชาตินี้ไม่ต้องไม่ต้องเจอกันอีกต่อไป ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานทุกๆคนน่ะ ที่ยังสูบบุหรี่อยู่เนี่ย ดูตัวอย่างพี่ยาวหรือน้องยาวคนเนี้ยเป็นตัวอย่างแล้วกันเนี่ยผ่ามาแล้วหัวใจเนี่ย
ค่ะ ดิฉันนางสาวพิสมัยคำเลิศนะคะ หัวหน้าแผนกบริการสำนักงานค่ะ เล่นค่ะ งมงายมากเลยค่ะ เล่นการพนันก็คือเล่นหวยนะคะ ประจำเดือน แต่ละงวดเดือนหนึ่งมีสามงวดค่ะ วันที่หนึ่ง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบของของแต่ละเดือนนะคะ เล่นการพนันเต็มที่นะคะ ประมาณสิบสองปีค่ะ แล้วมาเลิกเล่นตอนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ประมาณแปดปีที่ผ่านมาค่ะ แรงบันดาลใจก็คือหนึ่งนะคะ ทดลองเขียนโปรยหวยค่ะ ใส่กระปุกออมสินไว้นะคะ พร้อมเงินค่ะ พอสิ้นปีมานะคะนำมานับเงิน ที่เล่นแต่ละปีนับได้เป็นหลักแสนเลยค่ะ เล่นการพนันนะคะ มีแต่เสียนะคะ ได้มาเมื่อคุ้มทุนที่เราซื้อไปค่ะ
ผมชื่อนายเสมียนเรือศรีจันทร์ครับ อยู่ฝ่ายรอพอ เลิกเหล้าก็คงจะเป็นที่สุขภาพแล้วก็เข้ารายการลดโรคลดพุงไปด้วยนี่คือแรงบันดาลใจที่ที่ว่าถ้าเราเข้าคอร์สลดโรคลดพุงปุ๊บก็ ทำไงถึงจะลดได้แล้วก็พอเราลดได้มันสุขภาพเราก็ดีขึ้นความดันมันก็ลด เบาหวานก็ลดน้ำตาลในเส้นเลือดเราก็ลด มันดีขึ้นทุกอย่าง เราจะให้พวกเหล้ามันมากำหนดชีวิตเราได้มันเป็นไปไม่ได้แล้วเราต้องเข้มแข็งพอ
สวัสดีครับผมนายธงชัยบัวบานครับเป็นพนักงานรอพหนึ่งผัดหนึ่งครับผม นับว่าการดื่มเหล้าผมดื่มตั้งแต่อายุสิบสองปีได้ครับเมื่อก่อนยังไม่ได้คิดอะไรคือว่า เป็นเป็นสังคม ของวัยรุ่นหรือว่าอะไรสักอย่างแบบว่า ดลใจให้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนฝูงหรือว่าเกิดความสนุกสนานเฮฮา ครอบครัวนะครับครอบครัวของเรา แบบลูกเมีย ถ้าหากเรามัวแต่ดื่มเหล้าอยู่ เราก็คงจะ ไม่มีเงินมีทองเลี้ยงดูแลพวกเขานะครับเราไม่มีตังค์เราก็ต้องไปเชื่อไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน พอครับผมเงินเดือนออกมาก็ไปจ่าย จ่ายก็เหลือใช้นิดหน่อยเพราะว่าไปเป็นค่าเหล้าหมดแล้ว <laughs> ก็อยากจะให้ทุกคน หันมาเลิกเอาเงินตัวนี้มาเข้าธนาคารหรือมาเก็บออมในกระปุกเราจะดีกว่านะครับตอนนี้ก็ หลังจากซื้ออะไรเป็นของส่วนตัวแล้วก็ เหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่น ครับ อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเลิกเลิกดีกว่านะครับเหล้าเพราะเหล้าไม่ใช่ว่าสิ่งดีอะไรนะมันจะทำลายสุขภาพของเราอย่างที่ว่าเห็นเห็นกันอยู่ว่าเป็นโรคตับแข็งหรือ โรคช็อกอะไรสักอย่างเนี่ยคือมาจากการดื่มเหล้าทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามีมาให้เห็นหลายอย่างครับ ครับก็ภูมิใจครับที่บริษัทดอนเมืองพัฒนาเราเราได้จัดโครงการสร้างสุขของเราขึ้นมาอย่างนี้ครับปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ปลอดการพนัน ถึงไม่ได้เยอะก็คงจะได้น้อยก็ยังดีขอให้มี ทุกคนก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ จากการที่ได้ฟังคนต้นสุขที่ลด ละ เลิก เหล้า บุหรี่ และการพนัน จนทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุข ท้ายนี้ขอให้ท่านนำเอาข้อคิดดีๆเหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า สวัสดีครับ